ลิซ่า Blackpink สร้างประวัติศาสตร์ใหม่บน Spotify แปดร้อย ล้านสตรีมเร็วที่สุด เรียกว่ามีข่าวดีให้แฟนๆได้ดีใจกันรัวๆอีกแล้วค่ะ เมื่อล่าสุดมีรายงานว่ายอดสตรีมบน Spotify ของน้องลิซ่าอย่างเป็นทางการ มียอดสตรีมมากกว่า แปดร้อย ล้านครั้ง โดยมีเพียงแค่ สาม เพลงเท่านั้นค่ะ ซึ่งก็ทำให้น้องลิซ่ากลายเป็นศิลปินเดี่ยว และศิลปินหญิง เคป๊อป ที่มียอดสตรีมถึง แปดร้อย ล้านครั้ง เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Spotify ค่ะ โดยใช้เวลาทั้งหมดเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ วันเท่านั้นค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่น้องลิซ่าประสบความสำเร็จมากที่สุด ในการเปิดตัวอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของเธอค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ทั้งเพลง Money และเพลง Lalisa รวมถึงเพลง SG ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก บนแพลตฟอร์ม YouTube ค่ะ ซึ่งตอนนี้เพลง Lalisa ก็มียอดวิวสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบสอง ล้านวิว ส่วนเพลง Money อีกไม่นานก็จะทะลุ หกร้อย ล้านวิว และในส่วนของเพลง SG ก็มียอดวิวที่สูงไม่แพ้กันค่ะ เพราะตอนนี้มียอดวิวสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านวิวค่ะ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าในความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยค่ะ และนี่ก็คือข่าวสารอัปเดตของน้องลิซ่าที่เรานำมารายงานให้ทุกคนได้รับชมในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ